มื้อนี้มาเต็มสตรีมครับสำหรับลำนี้นะครับ หนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหก หกโตครับเจ็ดกับโตอยู่เทิงพี่ครับ โอ้ย เต็มสตรีมครับพี่น้อง ผลงานการล่อแมงคามของเขานะครับ นี่ สวัสดีครับพี่น้องครับอิสานแฟนคลับ channel มาแล้วครับพี่น้อง วันนี้ผมพาพี่น้องมายามแมงคามนะครับ พี่น้อง ไปครับพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ ซึ่งผมได้เฮ็ดไว้ในป่าอ้อยนะครับ พี่น้อง นะครับ มื้อนี้หลังนี้ โอ้โห หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก หกตัวครับพี่น้อง มื้อนี้ สำหรับหลังนี้โอ้เข้าดีครับพี่น้อง หกตัวพี่น้องหกตัว นี่ครับพี่น้อง อ่ะขออนุญาตเอาแมงก่อนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังใหม่กันต่อครับ มาครับพี่น้องครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับ มาเบิ่งหลังนี้ โอ้หลังนี้ก็เยอะเหมือนกันครับ หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หกกับตัวตัวครับพี่น้อง ครับผมขออนุญาตเอาแมงก่อนเนาะครับพี่น้อง นี่ แมงคามเฮาสวยๆครับ มาครับพี่น้องครับลุ้นหลังต่อไปกันครับพี่น้อง ในดงอ้อยนะครับ หลังนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ หนึ่ง สอง สาม สามกับตัวอยู่ใต้ตัวผู้นะครับ สามข้างนอกมีไหมข้างนอกไม่มีนะครับ หลังนี้ก็สามแต้มครับผม มาครับพี่น้องครับ มาลุ้นหลังต่อไปกันครับพี่น้อง ในการยามแมงคามของเราในเสาร์นี้นะครับ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องหลังนี่ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก หกกับตัวต่อครับพี่น้อง โอ้ยเข่าคักเข่าเนี่ยพี่น้อง นี่ครับ ทึ่งๆของสองเลยครับพี่น้องกำลังโค้มกันครับ นี่ ฮะขออนุญาตเอาแมงก่อนนะครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับมาลุ้นรังต่อไปกันครับป่านนี้ รังนี้ก็เห็นไว้ในป่าอ้อยที่เก่านะครับ โอ้ หนึ่งสองนะครับ สามสี่กับตัวต่อครับผม นี่ครับ มาครับพี่น้องครับ มาลุ้นหลังต่อไปกันครับ หลังนี้พี่น้อง โห เข้าหนักคือกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ เจ็ดกับตัวต่อครับพี่น้อง นี่ครับ พี้ดีครับ พี้ก็มีนะครับ หิมมือครับพี่น้อง อ๋อ ขออนุญาตเอาแมงก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ มาครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้กันครับพี่น้องครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง โอ้โห หลังนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กับตัวต่อครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่ะ ขออนุญาตเอาแมงก่อนนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งหลังนี้นำกันครับพี่น้อง ลุ้นแมงคาม ยามแมงคามกันครับ หลังนี้เอาไว้ในจักหน่อยครับ มีตัวเปล่าครับ โอ้ หลังนี้ แล่นกระติกมาลูก โอ้ มืดครับพี่น้อง นี่ครับ พี้ก็มีครับพี่ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแต้ม หกแต้มครับพี่น้อง พี่ ตัวหนึ่งอยู่พี้ เข้าหมู่บ่ได้ครับพี่น้อง โอ้โห หกแต้มครับ สำหรับหลังนี้ มาลุ้นหลังนี้กันต่อครับพี่น้องครับ สำหรับเช้านี้ของเฮานะครับ หลังนี้เข้าไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ สี่แต้มครับ สำหรับหลังนี้ โอ้ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่สองตัวกำลังโค้มกันครับ อีกสองตัวข้างล่างครับ ห้ากับตัวต่อครับ อ้าว หก มีหกกับตัวนี้ครับ ลำอ้อยเก่าครับพี่น้อง นี่ เออ เข้าท่าครับ เข้าท่า ครับพี่น้องครับ <coughs> มาเบิ่งหลังนี้กันต่อครับพี่น้อง หลังนี้ เอามาลุ้นนำหลังนี้ครับพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ ผลการต่อแมงคามนะครับ โอ้โห ตัวนี้อ้อยอยากแห้งจักหน่อยครับพี่น้อง แต่กะเข้าคือเก่าครับ หนึ่ง สองครับ นี่ครับ สองแต้มครับ สามกับตัวต่อครับ สำหรับหลังนี้นะครับ โอเคครับผม มาครับพี่น้องครับมาลุ้นหลังนี้กันต่อครับ หลังนี้เป็นยังไงครับ โอ้โห หลังจากที่เข้ามา วันละตัวสองตัวนะครับ วันนี้มา3ตัวครับ จุ่มเดียวเลยครับพี่น้อง นี่ ส่วนเมนูที่เฮาทำนะครับ สำหรับแมงคามกับส่วนมากจะเป็นป่นนะครับ พี่น้อง ตำน้ำพริกนะครับผม เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งครับสำหรับแมงคาม
ส่งงานครับ ผลงานการล่าแมงคามของเราในเสาร์นี้นะครับ นี่ครับ ประมาณสัก50ตัวได้ครับ นี่ เอาอ้อยนะครับพี่น้องให้มันกินนะครับ ครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้พี่น้องกดติดตาม Subscribe นำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ